สวัสดีค่ะ ดิฉันชนันพรสวัสดิรัตน์ เป็นนักสำรวจดินชำนาญการพิเศษ สังกัดกลุ่มวางแผนการใช้ที่ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต ห้า จังหวัดขอนแก่นค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับขั้นตอนการเก็บตัวอย่างดินค่ะ
ค่ะหลักในการเก็บตัวอย่างดินนะคะ พื้นที่นั้นนะคะ เกษตรกรต้องเก็บตัวอย่างดินก่อนการเพาะปลูกนะคะ แล้วก็หลังการเพาะปลูกค่ะ
ค่ะ และบริเวณนั้นก็คือจะไม่ควรที่จะมีพวกมูลสัตว์ปุ๋ยคอกปุ๋ยหมักนะคะ หรือว่าดินจอมปลวกไม่ไม่ควรจะมีนะคะ ควรจะเป็นบริเวณที่ที่จะทำการเพาะปลูกค่ะ
ใช่ครับ
อุปกรณ์หลักๆนะคะ ที่ใช้ในการเก็บตัวอย่างดินนะคะ ก็มีดังนี้ค่ะ
มีพลั่ว
มีถุงพลาสติก หนังยาง แล้วก็ปากกา marker ครับ
ค่ะ แผ่นรองดินค่ะ และถังพลาสติกค่ะ
ค่ะ นี่คือขั้นตอนการเก็บตัวอย่างดินนะคะ คือขั้นตอนแรกก็คือถ้าบริเวณนั้นมีหญ้านะคะ แล้วก็เกลี่ยหญ้าออกนะคะ เอาหญ้าออกค่ะ แล้วก็ใช้พลั่วนะคะ ในการเก็บตัวอย่างดินนะคะ ประมาณลึกประมาณ สิบถึงยี่สิบ เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ตักใส่ถังนะคะ
ก็จะทำซ้ำแบบนี้นะครับ ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ จุดนะครับ ในพื้นที่ ยี่สิบ ยี่สิบห้า ไร่ครับ
จากนั้นนะคะ เมื่อเราเก็บตัวอย่างดินกระจายทั่วทั้งแปลงนะคะ สิบห้าถึงยี่สิบ จุดแล้วนะคะ เราก็มาผสมคลุกเคล้ากันในถังพลาสติกที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็เทดินที่เราผสมคลุกเคล้ากันนะคะ ลงในแผ่นรองนะคะ จากนั้นนะคะ เกลี่ยให้เป็นวงกลมค่ะ ค่ะ หลังจากที่เราเกลี่ยเป็นวงกลมเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ใช้อุปกรณ์ที่เราเตรียมมานะคะ แบ่งให้เป็นสี่ส่วนค่ะ
ค่ะ หลังจากนั้นก็แบ่งดินออกมาเป็นหนึ่งส่วนนะคะ ตามในภาพที่เห็นนะคะ แล้วก็ทำการบันทึกข้อมูลดินในจุดนี้นะคะ ก็คือเป็นข้อมูลสถานที่ ข้อมูลพืชที่เก็บนะคะ แล้วก็ชั้นความลึกของดินที่เก็บค่ะ
หลังจากนั้นนะคะ เราก็เก็บตัวอย่างดินนะคะ ประมาณครึ่งกิโลนะคะ ใส่ถุงพลาสติกที่เราเตรียมไว้ค่ะ จากนั้นก็ใช้หนังยางนะคะ ในการมัดปิดปากให้สนิทนะคะ
หลังจากที่ทำการเก็บตัวอย่างดินใส่ถุงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะทำการส่งวิเคราะห์ดินนะคะ
ครับ โดยขั้นตอนครับ โดยการบันทึกชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ให้ชัดเจนนะครับ ส่งไปรษณีย์มาที่กลุ่มวิเคราะห์ดินสำนักงานพัฒนาที่ดินเขต ห้า จังหวัดขอนแก่นครับ
หรือฝากมากับหมอดินโดยตรงเลยก็ได้นะครับ
ทั้งหมดนี้คือขั้นตอนการเก็บตัวอย่างดินและการนำส่งวิเคราะห์ดินนะคะ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณเกษตรกรทุกท่านที่ให้ความร่วมมือนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ